ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
มาจากอุดร
กดให้ตลอดขอบคุณมากเลย
สมรค่ะ ขอบคุณค่ะ
แตกรอยเกลี้ยงฮะคุณแม่ก็เลยมีหมวก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใบใหญ่ๆสวยๆอันนี้ไปเที่ยวที่ไหนมาก่อนไหมมีหมวกสวยๆมา
เลาะมาเรื่อยนี่แหละค่ะ
เอาเหรอ
มาจากตรงไหนมาจากอำเภอเมืองเลยค่ะ
มาจากบ้านที่อำเภอเมืองนะฮะ
เห็น มีหมวกสวยๆไง เห็นมีหมวกสวย
น้องเอ็กซ์อยู่ไหม
ๆค่ะ
แอดชิดเหรอ
อยู่ไหม
ร้านอยู่เปิดอยู่แต่คนไม่รู้อยู่ไหน
เออใช่ใช่ วัน
ไม่เห็นยังไม่เห็นเขา
นี้ตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นแอดชิดเลย
ตรงนั้นเหรอร้าน
นั่นแหละร้าน
ค่ะแต่ไม่เห็นเขาแม่นั่งเลยค่ะ
เสียเส้นนั่นแหละเสียเส้นนั่นแหละ
เสียเซ
เดี๋ยวจะไปนั่นอยู่ จะไปซื้อมาม่าอยู่
อ๋อจะไปซื้อมาม่า อันนี้ก็ที่นี่ก็มี
โอ
นี่นะคะ
้น้ำอ้อยสดก็มาขายได้ทันเวลาเลยนะฮะตอนนี้
ก็มีนะ
พี่กายนี่ไปนู่นเลย
อากาศกำลังร้อน
ไปก็ออกโน่นเลย อาบน้ำตอนไหนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ตอนเปิดคลิปอาบน้ำ
เปิดตัวสินค้าครีมอาบน้ำพอดี
ไปไม่ทันเลย
ที่จริงแล้วถ้าเรามาตอนค่ำนะมันไม่เด็ด เนาะ
เรามาเรื่อยๆ เราก็มาเที่ยวเรื่อย
ว่าตอนค่ำมีลำด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้มาลำด้วย
นั่น
ติง นางรำคุมรับประทานนะคะ
เออระดับนางรำหน้าพระธาตุมาเอง
นี่เห็นไหม ลำเลย ลำสวยด้วย
เราต้องแต่งชุดรำมารำ
เตรียมมาไหมล่ะ
วันหลังเตรียมชุดรำมารำกับนางรำที่นี่ด้วย
เตรียมมาแล้ว ลำสวยด้วยมาสอนด้วย
อยู่แถวหน้าเลย
ลำสวย
ก็รำสวย
ร้านเสียเส้นไม่อยู่อะ
ไม่อยู่ค่ะ อยู่แต่ยายฮันนี่หรือเปล่า วันนี้อากาศร้อนนะคะน้ำอ้อยมีนะคะน้ำอ้อยสดนะคะ
ก็มีนะ
น้ำอ้อยที่เขาหิ้วจากลำ
ร้านของแอนแฟมิลี่ก็มีน้ำแข็งใสมีขนมหวาน
อ่ะเธอ
เราไปซื้อน้ำแข็ง
ตัวเอง
แสดงว่าท่านอยากย้ายที่ท่านอยากมาอยู่นี่
น้ำแข็งใสไงของหมักเธอบ่แมนบ่เธอ
3 โล
ไปเหมา
ข้างหน้านะคะ ข้างหน้านั่นก็คือน้ำอ้อย
อ้วน3 โลมีนะไหมเนี่ย
จะไปใกล้เลยหน้าข้างใน
ไม่จะไม่ได้เบิ่งกล้องแต่ว่าไอ้นั้นมีไหมนะไอ้ของเธอมักกัน สีเขียว สีเขียว
ซุ่มวัดพระธาตุเห่งเสียว่าเอาอีสองสามตัวนี่ไปโพ่
อี3 โลไปใส่อีกโอ้พูดอีก
อยู่ในร้าน
คำชะโนด
เออเราไปเรื่อยๆเราได้ออกจากบ้านแล้วเราไปเรื่อยๆ
คำชะโนดประมาณ1 ชั่วโมงครับ
อ้าวทุกคนดีมันก็ออกจากเฮือนแล้วบอกเขาเฮือนเนี่ยคนที่คอยจะไปเรื่อยๆคุณลาหิวข้าวจะงวกกลับเฮือน
กินอยู่บ่อน้ำแข็งใสนะป้า
ป้าป้า ยาคัดทา
มันคืออ้วนแต่นอบัน
น้ำแข็ง
แม่เขาจะเลี้ยงน้ำแข็งใส
บ่ได้เบิ้ลยังสีปากนครเนี่ยทุกคนเบิ้ลเดินในปาก
อะไร
จะเอาบ่จะเอาบ่ล่ะสุดท้ายให้
ว่าบ่สีปากสวยคอเนี่ยทุกคนเบิ้ล
เมื่อแน่เขาจะชวนกลุ่มฮามารำนะองค์ปู่ให้ลูกหลานโชคดีเด้อเดี๋ยวจะจัดเต็มให้เลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งครับปู่จะคุมรับประทานมาลำเลย ให้มันเต็มเอาบึง
ไปกินพักเมื่อยก่อนแล้วจังค่อยไหว้ก่อนบอ
ไปไว้กิน ไปกินให้มัน ไปซะก่อน
แดดนะ
ไป ตอนนั้นน่ะไป
ปู่เอ้ย ลูกหลานหอนขออนุญาตเด้อ
อะไรนะ ไปบ้างไฟพญานาคเดี๋ยวพากันไปนี่เลขออกเลยนะ
ที่กกอก อ๋อ
16มันออก 16 16ลูก
ไปดูบั้งไฟพญานาค
โอ้ยนี่แหละพากันไปนอนกันเบิ่งโอ้ย คาดว่าอย่างเขาบอกเขาว่า
อยู่เข้าไปอำเภออย่างเกาะ
ฟังลาว ฟังลาวก็จะแข่งฟุตบอล
เดี๋ยวปีนี้ก็จะไปอีก
ถ้าเรามีเวลาเห็น 16ลูกพอดีเลขก็ออก
แต่มันออกน้อยลูกขึ้นน้อยลูกเนาะเข้าไปปีที่แล้วเนาะ
16 ดอกนึง ทำเห็นที่ผ่า
ไปอีกนะ นี่อีกแล้วเมื่อเดียวเป็นลังๆเนาะว่าสิบ่อยากไป
เขาเราคุยกันเขาเราคุยกันว่าฟังลาวแข่งกีฬาเขาเรามีเวลาเห็น
ก็เลยมีบั้งไฟพญานาคน้อย
น้อย
เอ้า ที่จริงนี่ที่จริงเฮาบ่ไปก็ได้เฮาเอิ้นสั่งเขามาสั่งกันมาให้ก็ได้
ใช่ค่ะได้ค่ะได้ค่ะให้เลยค่ะ
เอิ้นสั่งให้เขามาพี่ก็ได้เฮาบ่ต้อง
ได้เขาสิไปเลือกได้เขามักได้
แม่นแม่นค่ะ
มันมีที่นั่งข้างๆอะเย็นครับ
เสียเส้นไม่อยู่
รถก๋วยจับยวนก็มีนะครับ แข็งใส ก๋วยจับยวนอันนี้400
มาจากสกลนครเด้อไปแล้วน้ำแข็งใสแอนแฟมิลี่นะคะ
ร้อนๆแบบนี้ต้องกินน้ำแข็งใสนะ FC โอ้ยแดดก็อุเลยนะฮะ ไปร้านเสียเส้นไม่เจอเสียนะฮะเจอแต่แหววนะครับ มาดามพันนะฮะ
โอ้ยลมหก
โอ้ลมแรง
มันแดดแล้วมันจะเป็นพายุได้
ลมแรง
มัดไว้ก่อนเนี่ย กาวไม่ได้นะดูแลลมมันแรง
ช่วงลม มาลม
จะกลับอีกแล้วเหรอ
ยังไงเสียเส้นมาแล้วค่ะ บอกเพื่อนแน่ว่าเสียเส้นมาแล้ว
มีคนไป
เพื่อนเหลียวเห็นแล้วเพื่อนเหลียวเห็นแล้ว
คนรู้อยู่เมื่อเช้าก็ดูลายใครที่ ใส่เสื้อตัวเล็กตัวใหญ่นะเมื่อเช้าดูอยู่ตั้งนาน
ยังไงมาแล้วมาแล้วนะเจอกันแล้วนะ เดินหากันแล้วนะเสียเส้นน่ะ
ตัวใหญ่
เดินหากันแล้วจ้า
ก็อยู่แต่กรุงเทพคือมันมาก็เลยให้พามาหา ดีใจมันก็มา
เจอเสียเส้นแล้ว
อ้าวนี่นะฮะทุกคนเสียเส้นกลับมาแล้วนะฮะ คุณแม่เจอแล้วนะฮะ จะไปอุดหนุน นะมาม่าที่ร้านเสียนะฮะ FC ก็กำลังนะรอคิวกินน้ำแข็งใสนะครับ ร้อนระอุเลยนะฮะ
หิวหิวมันร้อนมันแดด
ร้อนนะฮะร้อนจริงๆนะ สำหรับคลิปนี้
เหลือฝากของไปด้วยกันเลยไหมของคนนี้มีอะไรมั่ง ของเมื่อกี้เนี่ยเขามีน้ำพริกกี่กระปุก
อยู่ในไลน์
น้ำแข็งใส เย็นๆนะคะ
อยู่ที่จะได้ส่งไปพร้อมกันเลยไม่ต้องเสีย
คลิปนี้ก็เลยลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ